안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนนี้เนี่ยเราก็มาชวนทุกคนรอคอยการคัมแบ็กของ BLACKPINK นะครับนั่นก็คือสี่ทุ่มของประเทศไทย วันนี้นะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยคาดหวังกันมากๆ แล้วก็คาดเดากันเยอะเลย ว่าภายในสี่ทุ่มของวันที่เจ็ดนะครับหรือว่าเที่ยงคืนเกาหลีนั่นก็คือวันที่แปดนะครับจะมีทีเซอร์หรือว่าอะไรสักอย่างคอนเทนต์อะไรสักอย่างของ BLACKPINK กับการคัมแบ็กใน BORN PINK เนี่ยปล่อยออกมานะครับและที่สำคัญนั้นก็จะเป็นการฉลองครบรอบนะครับเดบิวต์ของ BLACKPINK กันอีกครั้งหนึ่งด้วย ซึ่งแฟนๆหลายๆคนเนี่ยหลังจากที่รอคอยทุกๆสี่ทุ่มในทุกๆวันมาแล้วนะครับว่าทาง BLACKPINK แล้วก็ วาย จี เนี่ยจะปล่อยอะไรออกมาให้พวกเรานั้นได้ติดตามกันหรือเปล่าสำหรับการคัมแบ็กครั้งใหม่นี้ แต่ว่ารอคอยมาตั้งแต่วันแรกมาจนถึงในตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีคอนเทนต์หรือว่าไม่มีอะไรเนี่ยปล่อยออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว มีเพียงแค่ตัว announcement trailer นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เงียบกริบไปเลย ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามยังไม่มีอะไรเนี่ยปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้เห็นกันเลยสักนิดนะครับแต่ว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยหลังจากที่มาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้ว ส่วนใหญ่แล้วนะครับคาดหวังกันมากๆ แล้วก็บอกกันเลยว่าในวันที่เจ็ด สี่ทุ่มนี้เนี่ยจะต้องมีอะไรปล่อยออกมาอย่างแน่นอน เพราะว่าถือว่าห่างจากการประกาศเนี่ยมาค่อนข้างนานแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ และที่สำคัญนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเริ่มอาทิตย์แรกนะครับเริ่มวันจันทร์แรก ถ้าหากมีอะไรปล่อยมาเนี่ยก็จะตรงพอดิบพอดี แล้วก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลกันที่สุดแล้ว บางคนเนี่ยก็บอกว่า วาย จี นั้นจะต้องปล่อยวันที่เจ็ดตอนสี่ทุ่มหรือว่าเที่ยงคืนของวันที่แปดเกาหลีนะครับเนื่องจากว่าเป็นการครบรอบเดบิวต์ของ BLACKPINK พอดี อาจจะมีอะไรเนี่ยปล่อยออกมาเพื่อฉลองให้กับแฟนๆก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเริ่มทำการปล่อยสำหรับเรื่องราวของการคัมแบ็กจาก BLACKPINK ใน BORN PINK นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรยืนยันได้นะครับ ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ลุ้นกันมากๆ เหล่า Blinks เนี่ยเรียกได้ว่าเกาะหน้าจอรอแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่เราอัดคลิปอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วเหลือเพียงอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ใกล้ที่จะถึงสี่ทุ่มแล้ว ยังไงก็มารอลุ้นกันนะครับ หากใครเนี่ยกำลังรออยู่เหมือนกันก็มาคอมเมนต์บอกกันได้และใครเนี่ยที่คิดว่าสี่ทุ่มคืนนี้แน่นอนมาคอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะครับหรือรวมไปถึงเรื่องราวที่จะปล่อยออกมาในครั้งนี้นะครับทุกคนคิดว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการคัมแบ็กเลยหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคอนเทนต์เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบเดบิวต์ของ BLACKPINK เนี่ยก็มาบอกกันได้เลย ใครคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมาชวนทุกคนเมาท์มอยแล้วก็มาชวนทุกคนเนี่ยรอคอยนะครับการปล่อยคอนเทนต์ของการคัมแบ็กจาก BLACKPINK เนี่ยไปพร้อมๆกัน ยังไงก็รอสี่ทุ่มนะครับถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันแบบเร็วๆรวดเร็วเท่าที่จะทำได้เลย คลิปนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันนะครับก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนมารอลุ้นสี่ทุ่มนี้ไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับ อันยอง